ครับ วันนี้เรามา present dimmer ตัวใหม่ ของทาง Thaitron นะครับ ก็เริ่มจากกดปุ่ม power นะครับ เพื่อเปิด dimmer ตอนนี้ dimmer ของเราเนี่ย จะสามารถโปรแกรมความสว่างทิ้งไว้ได้ ห้า ความสว่าง นะครับ ตอนนี้เราโปรแกรม ที่หนึ่ง พี หนึ่ง เอาไว้ที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เทียบเท่าการปิด แต่สังเกตว่าตอนนี้แสงยังไม่มี นะครับ เราลองกดไปที่ พี สอง นะครับ พี สอง ตอนนี้เราเซตไว้ที่ สี่ นะครับ สี่ ก็คือความสว่างต่ำสุด ที่จะสามารถทำได้ นะครับ เราเพิ่มความสว่างขึ้นได้เรื่อยๆ พี สาม ตอนนี้เราเซตไว้นะครับ เราเซตไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ พี สี่ นะครับ เราเซตไว้ที่ สี่สิบห้า ก็ลงมานิดหนึ่ง พี ห้า เราเซตไว้ที่ความสว่างสูงสุด นะครับ จะเห็นว่ามันความสว่างของสีฟ้าจะมากที่สุด นะ ทีนี้เราลอง เพิ่มความสว่างสูงสุด ลดความสว่างลงไปถึงตัวที่ต่ำที่สุดนะครับ จะเห็นว่าการ dim ของเรา ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ เราจะไม่เห็นอาการกระพริบนะครับ ซึ่งจะเป็นอาการทั่วไปที่ แอล อี ดี คุณภาพไม่ดี ถ้าใช้กับ dimmer ที่ไม่ไม่เข้ากันเนี่ย จะมีอาการกระพริบของของหลอดให้เห็น แต่ของเราจะสังเกตว่าไม่มีการกระพริบเลย นะครับ นอกนั้น ฟังก์ชันอื่นๆที่เราทำได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมกดไปที่ พี สาม นะครับ ก็เราสามารถที่จะเซตได้ว่าให้ พี สาม เนี่ยเป็นความสว่างที่เท่าไหร่ อย่างเราอยากจะให้ พี สาม เป็นความสว่างที่แค่ สิบห้า ก็จะเห็นว่าความสว่างของแสงฟ้า ลดลง นะครับ เมื่อเราพอใจแล้วเรากด enter นะครับ enter ก็จะบันทึกว่า พี สาม จะค่าเท่ากับ สิบห้า นะครับ ผมกด พี ห้า เพื่อไปความสว่างสูงสุด นะครับ ผมกดกลับมาที่ พี สาม เพื่อที่จะกลับไปที่เลข สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นความสว่างปานกลาง นะครับ เมื่อลูกค้าต้องการจะปิด ก็ไม่จำเป็นจะต้องปิด power เพราะว่าเราต้องใช้ไฟเลี้ยงมันตลอด เราก็สั่งปิดไปที่ พี หนึ่ง นะครับ ก็จะเทียบเท่า ศูนย์ ศูนย์ จะเห็นว่าแสงไม่มีแล้วนะครับ จะเปิดใช้งานก็ พี ห้า โอเคครับ